ดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องของ The Velvet Sundown หรือ TVS กันค่ะ วงดนตรีที่จู่ๆก็ดังเปรี้ยงบน Spotify เมื่อกลางปี 2025
ใช่ครับ ยอดสตรีมมิ่งนี้พุ่งเร็วมาก จากหลักแสนไปเกือบล้านเลย
แต่คำถามคือ วงนี้มีตัวตนจริงหรือเปล่า ข้อมูลที่เรามีก็มาจากหลายทางเลยค่ะ ทั้งบทวิเคราะห์ รายงานข่าว แล้วก็พวกสืบๆกันในเน็ต
ครับ ภารกิจเราวันนี้ก็คือตามแกะรอยกัน ว่าเบื้องหลังความดังเนี่ย มันคือ AI หรือเปล่า หรือเป็นกลยุทธ์ปั่นกระแส หรือว่าเป็นเรื่องหลอกลวงซับซ้อนอะไรกันแน่
เริ่มจากตอนที่เขาโผล่มาเลยไหมคะ มิถุนา 2025 บน Spotify Apple Music
ครับ แต่ที่มันน่าทึ่งจริง ๆ คือความเร็วในการปล่อยเพลง มันเร็วแบบผิดปกติมาก 2 อัลบั้ม 39 เพลง
ในเวลาไม่ถึง 6 สัปดาห์
ใช่ครับ เร็วเกินคนทำไปหน่อย
แถมยังมีการสร้างตัวตนปลอมๆ ขึ้นมา สมาชิก 4 คน มีชื่อเกฟแฟโรอะไรแบบนั้น มีอ้างคำชมจากบิลบอร์ดด้วย แต่ก็หาต้นตอไม่ได้
อืม แล้วภาพโปรโมทนี่แหละที่คนเริ่ม เอ๊ะ
ใช่ค่ะ มันดูแปลกๆ เหมือน AI สร้าง ที่เขาเรียกว่า Uncanny Valley หน้าตาดูไม่เป็นธรรมชาติ แล้วก็ไม่เคยมีใครเห็นตัวจริงเลย มีไม่มีไลฟ์ มีไม่มีโซเชียลส่วนตัว มันแปลกนะคะสำหรับวงที่กำลังดัง
แล้วก็มีหลักฐานมายืนยันจาก Deezer เลยนะครับ เขาใช้เครื่องมือตรวจจับแล้วก็ฟันธงเลยว่าสร้างโดย AI 100%
ชัดเจนเลย
ส่วนเรื่องความดังเนี่ย มันไม่ใช่แค่เพลงอย่างเดียว คือมีการใช้เพลย์ลิสต์อย่างมีกลยุทธ์มาก มีรายงานว่าเพลงถูกแทรกเข้าไปในเพลย์ลิสต์ดัง
ที่มีคนตามเยอะๆ อย่าง Vietnam War Music หรือ Good Morning ใช่ไหมคะ
ๆ ครับ แล้วเหมือนว่ามาจากแค่ 4 บัญชีเองด้วยซ้ำ
โห นี่มันเหมือนที่เขาเรียกว่าฟอกชื่อเสียงผ่านเพลย์ลิสต์สินะคะ เอาเพลงตัวเองไปวางข้างๆ วงดังๆ อย่าง The Beatles Taylor Swift ให้ดูน่าเชื่อถือ
ใช่ครับ บวกกับจังหวะการปล่อยเพลงถี่ๆ ด้วยพลัง AI นี่คือการใช้ประโยชน์จากอัลกอริทึม Spotify เต็มๆเลย โดยเฉพาะพวก Release Radar ที่ชอบเพลงใหม่ออกบ่อย
ซึ่งศิลปินมนุษย์ทำแบบนั้นได้ยากมาก
ๆ อย่ามาครับ แต่เรื่องยังไม่จบแค่นั้น จู่ๆ ก็มีคนชื่อ Andrew Frelon โผล่มาอ้างเป็นโฆษกวง ไปให้สัมภาษณ์ Rolling Stone
แล้วก็ยอมรับเลยว่านี่คือการหลอกลวงเชิงศิลปะ ใช้ AI ชื่อ Suno สร้างเพลง
ครับ ตอนนั้นเหมือนเรื่องจะคลี่คลายแล้ว
แต่เปล่าเลย กลายเป็นว่าเฟรลอนออกมาบอกอีกทีว่าตัวเขานั่นแหละคือเรื่องหลอกลวง ไม่เกี่ยวกับผู้สร้าง TVS ตัวจริงเลย แค่อยากจะทดสอบสื่อ
โอ้ โอ้ซับซ้อนไปอีกขั้น
ซับซ้อนมากค่ะ แล้วผู้สร้างตัวจริงล่ะคะว่ายังไง
ผู้สร้างตัวจริงที่สื่อสารผ่านบัญชีทางการ ก็ออกมาปฏิเสธเฟรลอง บอกว่าโปรเจกต์นี้เป็นงานศิลปะสหวิทยาการ แล้วก็วิจารณ์สื่อที่ไปหลงเชื่อสื่อสังเคราะห์อย่างเฟรลอนด้วย
มันก็ย้อนแย้งดีนะคะ คนสร้างงานสังเคราะห์แต่มาเรียกร้องการรายงานข่าวที่จริงแท้
ครับผม งั้นมาดูที่ตัวเพลงกันบ้าง แนว psychedelic folk ที่ AI สร้างเนี่ย มันเป็นยังไงครับ
คือนักวิจารณ์ส่วนใหญ่บอกว่าฟังได้นะคะ แต่จะรู้สึกว่ามันไร้วิญญาณ
ใช่ครับ ออกแนวซ้ำซาก คาดเดาง่าย เสียงร้องก็สมบูรณ์แบบเกินไปจนขาดเป็นมนุษย์ เนื้อเพลงก็กว้างๆ ไม่เจาะจง
เพราะ AI มันสร้างจากค่าเฉลี่ยทางสถิติใช่ไหมคะ มันเลยขาดข้อบกพร่องความไม่สมบูรณ์แบบที่เป็นเสน่ห์ของมนุษย์
ถูกต้องครับ เหมือนตกลงไปในหุบเขาอันน่าพิศวงทางอารมณ์ Emotional Uncanny Valley ตัว AI ที่ใช้อย่าง Suno เนี่ยมันก็เข้าถึงง่าย มีเวอร์ชันฟรีด้วย แต่ก็กำลังมีประเด็นเรื่องฟ้องร้องลิขสิทธิ์ข้อมูลที่เอามาฝึกอยู่
แล้วศิลปินจริง ๆ เขามองเรื่องนี้กันยังไงบ้างคะ มีความกังวลไหม
กังวลกันเยอะครับ Thom Yorke จาก Radiohead นี่พูดแรงเลยว่ามันคือการขโมย เป็นฝันร้ายของพวกบ้าเทคโนโลยี
แรงจริงค่ะ
ส่วน Nick Cave ก็บอกว่าศิลปะเกิดจากความทุกข์ทรมาน ซึ่ง AI ไม่มีทางเข้าใจ มันทำได้แค่การเยาะเย้ยความเป็นมนุษย์
นอกจากเรื่องศิลปะแล้วยังมีประเด็นเศรษฐกิจด้วยใช่ไหมคะ
ครับ อย่างที่เอ็ดนิวตันเร็กซ์บอก มันคือการขโมยในคราบการแข่งขัน AI กำลังมาแย่งส่วนแบ่งรายได้สตรีมมิ่งจากศิลปินมนุษย์
มีการเปรียบเทียบกับเคส FN Meka Ripple AI ด้วย แต่เคสนั้นต่างออกไปตรงที่เป็นประเด็นเรื่องวัฒนธรรม Digital Blackface มากกว่าจะเป็นเรื่อง AI ล้วน
ใช่ครับ FN Meka มันชี้ว่า AI ยังขาดความเข้าใจบริบททางวัฒนธรรม แต่ TVS เนี่ย ประเด็นหลักดูจะเป็นเรื่องความจริงแท้ กับผลกระทบทางเศรษฐกิจมากกว่า
ๆ แล้วคำถามที่ยังค้างคาอยู่ล่ะคะ เรื่องลิขสิทธิ์ เรื่องจริยธรรม
ลิขสิทธิ์นี่ตามกฎหมายปัจจุบัน ถ้า AI ทำล้วนๆ ยังไม่ได้ลิขสิทธิ์นะครับ เว้นแต่มีมนุษย์มาแต่งเติมเยอะๆ ส่วนข้อมูลฝึก AI ก็ยังสู้คดีกันอยู่ แล้วก็บทบาทของแพลตฟอร์ม
อ๋อ ใช่ค่ะ Deezer ติดป้ายบอกว่าเป็น AI แต่ Spotify นี่เงียบเลย แถมให้สถานะ Verified Artist อีก
ครับ มันก็เป็นคำถามว่า Spotify จะเป็นแค่ท่อส่ง หรือจะเป็นผู้ดูแลจัดการเนื้อหาด้วย การปล่อย AI แบบไม่ติดป้าย มันจะบ่อนทำลายความน่าเชื่อถือหรือเปล่า
สรุปแล้ว The Velvet Sundown เนี่ยเป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ มันคือจุดตัดของ AI กลไกแพลตฟอร์ม แล้วก็การบิดเบือนความจริงในยุคดิจิทัล
ครับ เราเห็นทั้งศักยภาพ ข้อจำกัดของ AI ทำเพลง กลยุทธ์ playlist ความซับซ้อนของการหลอกลวง แล้วก็ความกังวลของคนในวงการดนตรี ทั้งเรื่องศิลปะ เศรษฐกิจ จริยธรรม
มันก็ทิ้งคำถามใหญ่ ๆ ไว้ให้เราคิดต่อเหมือนกันนะคะว่า ในวันที่ AI อาจจะเลียนแบบความรู้สึกได้เนียนขึ้นเรื่อยๆ เนี่ยคำว่าของแท้ในงานศิลปะมันจะหมายถึงอะไร
และมันจะยังสำคัญอยู่ไหม ถ้าผู้ฟังเขาสามารถเชื่อมโยง มีความสุขกับเพลงได้ โดยไม่แคร์แล้วว่าใครหรืออะไรเป็นคนสร้างมันขึ้นมา